โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โหไม่เจอเพชรนานมากหายไปไหนมา
ใช่แล้วเพชรหายไปหลายวันเลยคือจริงๆแล้วเพชรเนี่ยได้แบบว่าไปเตรียมเตรียมตัวทำการบ้านมา
อ๋อ
คือเมื่อวานเนี่ยเพชรไปเก็บภาพน้องๆมาเพื่อที่จะเอาวันนี้มาให้เปิดให้ทางแฟนๆชาวป๊อปได้ดูกันว่าแบบน้องๆเขาแบบซุ่มซ้อมกันแบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนอะไรอย่างนี้อ่า
อ๋ออย่างนั้น อ่าแน่นอนวันนี้ KPN Live ของเรานะคะ สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจออย่างแน่นอนตลอด สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้
ครับผม
เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันทุกวินาทีต่อวินาทีเลย
อืม
ให้รู้กันไปเลยว่า แปด ผู้เข้าแข่งขันของ KPN Live เอ้ย เค พี เอ็น ครั้งที่ ยี่สิบสาม The Battle Series คราวนี้เนี่ยเขาไปกันถึงไหนแล้ว
ครับ ใช่แล้ว
แบบว่าตอนนี้ในสัปดาห์ที่เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่า My Idol by เค
มาไอดอลไป
ที บี
ครับผม
อ่ะเป็นยังไง
สำหรับ week นี้ก็ถือว่าเดี๋ยวนั่งก่อนดีกว่าเมื่อยแล้วครับ
ค่ะ ดีค่ะ
สำหรับ week นี้ถือว่าเป็นความดุเด็ดเผ็ดมันมากๆ เพราะว่าอาจจะมีการแบบว่าที่เรียกกันว่ามา featuring กันด้วยจะไขว้กันอีกกี่ทีครับเนี่ย
อ๋อสองทีค่ะสองทีสองทีตั้งใจไว้อย่างนั้น
สองทีพอแล้วนะ โอเค
งั้นพี่แท็กสามโอเค
นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะพูดต่อแล้วนะ
ได้เลย
อ่ะไขว้ต่ออีกสิ
ไม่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 
ไม่ต้องนะโอเค
สามสามทีพอ
นั่นแหละ จะมีการ featuring กัน
อ่า
ระหว่างน้องๆนะครับสำหรับ week นี้อาจจะมีการแบบว่าไม่ใช่แค่สีแดงมา featuring กับสีแดง สีน้ำเงิน featuring กับสีน้ำเงินอาจจะมีการ featuring ข้ามสีกันด้วย ข้ามสายพันธุ์กันเลยทีเดียว
เฮ้ย มันน่าดูกันอย่างนี้นี่เองคือแบบว่า
ใช่แล้ว
พอจะเป็นไปได้ไหมที่แบบ แดงเจอน้ำเงิน แดงน้ำเงิน
อืม
แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินอะไรอย่างนี้
ใช่อาจจะมีสลับกันได้บ้างด้วยเออนะสลับมั่วมากจริง
เออ เออเออน่าสนใจมากเลยแต่ว่าเราขออุบไปก่อนคือเพชรจะรู้แน่ๆตัวพี่ยังไม่รู้เพราะเพชรได้เข้าไปคือเรียกว่าซ่อนกล้องเอาไว้ในนั้น
ๆครับผม ใช่ใช่ไปดูมาแล้วอ่าฮะ ใช่แล้วไปติดไว้อยู่ที่แบบว่าใต้เวทีเลยครับผมคนไหนน้องๆใส่สั้นๆมาก็คือแบบว่า
โห ช้อนมุมเลยสิ เจ๊อยากไปยืนจัง
<laughs> อันนี้ล้อเล่น <laughs> อันนี้ล้อเล่น
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเค ก็คือเราเขาเรียกว่าไปเก็บภาพบรรยากาศมาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าแต่ละทีมเนี่ยซุ่มซ้อมไปถึงไหนแล้ว
เก็บภาพมา ครับผม
แต่ว่าใครจะร้องเพลงไหน
ใช่แล้ว
ใครจะ featuring กับใคร ดูกันวันเสาร์วันพรุ่งนี้พร้อมกันอือฮึ
อืม พรุ่งนี้แน่นอนเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมหรือว่าคนไหนอยากจะรับชมสดๆ ไปดูที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะฮอลล์นะครับผมก็สามารถพิมพ์ตัว
ค่ะ
T นะครับผมแล้วก็ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับผมก็สามารถที่ได้รับบัตรชมแบบว่าสดๆกันเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะได้ร่วมเป็น หนึ่งร้อย วี ไอ พี ที่นั่งพิเศษด้วยที่ว่าโหวตหนึ่งคะแนนได้กับหนึ่งร้อยคะแนนเลย
เฮ้ย มันดีอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเจ๊จะรีบส่งไป
ใช่แล้ว
เจ๊จะได้โหวตเข้าไปเยอะๆ
เอาเลยเจ้ จัดไปครับ
อ่านอกจากนี้นะคะ ในการโหวตแล้วในการที่จะแลกเออได้บัตรแล้วเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกับเราได้
โอเค
อยากจะเชียร์ใครให้กำลังใจใครเดี๋ยวจะแบบบัฟใคร
อ่าฮะส่งมาเลยเต็มที่
จัดได้ตลอดเลยนะคะเค พี เอ็น ตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า นั่นเอง
ครับผม
หรือ
หรือจะเป็นทางช่องทางใช่
Facebook และ Twitter ของเราใช่ที่ Pop Live ที วี นะคะและ Instagram ของเราเอ่อ
ครับผม
follow มาเลย pop underscore ทีวีค่ะอ่า
ป๊อปก็ทีวีใช่แล้วครับ
เห็นบอกว่าวันนี้เขาเรียกว่านำภาพมาให้เราดูเต็มที่เลย
ครับผมเต็มที่เลยแบบว่าจัดเต็มแบบว่าเดี๋ยวจะเบรกสองจะเป็นของทีมสีแดงแบบว่าเต็มเต็มทั้งเบรกไปเลย
อืม อ่าฮะถูกต้อง
แล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็นเบรกที่สามเบรกสุดท้ายของเราแบบว่าดูกันยาวๆแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว
อ๋อ คือได้ดู ครบทุกสีอย่างแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตคะแนนดีกว่า ซึ่งคะแนนของ เค พี เอ็น ของเราเนี่ยจะอัปเดตสองช่วง
อืม อ่ะฮะ
วันอังคารและวันพฤหัสอ่ะ
พฤหัสอันนี้คือเป็นคะแนนของเมื่อวานนี้
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า
ครับ
ย้ำอีกสักครั้งใครที่เชียร์ใครแล้วรู้สึกว่าคะแนนเขาน้อยไป รีบโหวตด่วนเลยกับทีมแรก
ถูกต้อง
ทีมสีแดงค่ะ
ครับ
มาดูกันเลย ก็ยังคงเช่นเคยสำหรับหนุ่ม บี ของเรานะเค
ใช่แล้ว
พี เอ็นสี่ กับคะแนนโหวต ยี่สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้เลยถึงตอนนี้เลยไม่ใช่ปีนี้ใช่ก็คือแซงสีน้ำเงินด้วย
เฮ้ยแกทำไมลูกปลา ลูกปลาตากแดดเยอะหรอ
ไม่ใช่ครับน้องเขาตกรอบแล้วครับ
อ๋อ
คือใครที่ตกรอบก็จะกลายเป็นเงาสีดำไปนะฮะถือว่าคุณ
เมื่อวานเล่นแล้วอยากเล่นอีก อ๋อ
ตกรอบไปแล้วบวชไม่ทันแล้วตอนนี้
คุณยายวรนาถกลายเป็นผีไปเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
พระน้องเขาก็กลับไปเรียนต่ออะไรต่อนะเออไม่ได้เป็นผงเป็น้ผี
อ๋อ อ๋อ โอเคได โอเค ตอนนี้แล้วก็คะแนนต่ำสุดก็คือน้องลูกตาลนั่นเอง
ครับผมก็ยังไงเชียร์นะเพราะว่าลูกตาลเขาก็ยังคงคอนเซปต์ที่ว่าสีแดงจริงๆแบบว่าร้องไพเราะสนอหูแล้วก็ทรงพลังมากๆสำหรับน้องลูกตาล
เอ้ยอยากจะรู้จังเลยว่าวีคนี้ลูกตาลจะได้ไป feat กับใครนะที่ว่าเสียงแบบนี้น่าจะได้
ใช่แล้ว
feat กับคนที่เสียงเทพเหมือนกัน
นั่นเราลองเดาดูมันน่าจะเป็นใครถ้าเกิดเป็นทีมสีแดงคุณว่าใคร
พี่ว่ามันควรจะแบบ feat กับผู้ชายน่าเบื่อแหละพี่ว่า feat กับผู้หญิงบ้างเออ
ผู้ชายน่าเบื่อต้องเป็นผู้หญิงกันบ้างอ่ะเป็นคู่หูคู่หูผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ อาจจะเป็นลูกตาลกับน้ำหวานได้เจอกัน
อ้าวไม่แน่นะฮะ
อันนี้แจ๊แค่เก่งนะ ถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาใครซื้อหวยถูกหวยเลยนะ
อ่าฮะ โอ้โหว่ากันไปตามนั้นนะ
จริงๆลองดูนะอ่ะก็ลูกตาลอยู่ที่ แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ใครที่ชื่นชอบลูกตาลก็อย่าลืมโหวตให้เขาละกัน
ครับผมถูกต้องแล้ว
มาที่สีน้ำเงินกันบ้างค่ะ
โอเคครับ โอ้โหถือว่าชัดเจนมาก
แกอาม อามเปลี่ยนสีผมอะ
ไม่ไม่ เอาเขาตกรอบเหมือนกันครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคนดูคนไหนที่ไม่อยากจะให้น้องๆรูปของคนที่ตัวเองเชียร์อยู่กลายเป็นภาพขาวดำแบบนี้
สีผมเปลี่ยน
สีผมเปลี่ยนผิวผิวพรรณเปลี่ยนไปไม่ได้นะเราต้องช่วยกันโหวต
ผิวเปลี่ยน ใช
คือสีน้ำเงินนี่คะแนนค่อนข้างที่กระโดดต่างไปมากเพราะว่าลูกเกดนี่คือเป็นอันดับหนึ่งแบบว่า
่
ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือกระโดดมาแบบขาดลอยเลยปี๊ดมากส่วนอันดับสุดท้ายก็ยังเป็น
ปี๊ดมากเลยนะ เออ
เค พี เอ็น เจ็ด นะครับน้องพลอยที่ว่าสี่จุด
น้องพลอยนี่ลัง
ศูนย์หนึ่ง
ลังทายทั้งทุกอาทิตย์เลยปะ
ราคา เกือบใช่ทุกอาทิตย์เลยที่ว่ามีวีคที่แล้วที่น้องอาร์มเขา
จริงเหรอ
ไปต่ำกว่าก็เลยตกรอบไปแต่ว่านะน้องพลอยก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงแต่ดูของโด่งก็ค่อนข้างที่แบบจริงๆแล้วใกล้เคียงกับน้องพลอยเลยนะ
เออ เออเออเออ
คือแค่สี่เปอร์เซ็นต์ต่างกันไม่เยอะถือว่าอันตรายมากๆใช่แล้ว
นิดเดียวค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกัน ก็ต้องมาลุ้นกันละกันว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย ไม่แน่คนคะแนนสูงอาจจะหลุดหรือคนคะแนนต่ำก็อาจจะหลุดไปก็ได้
ครับผม ใช่เพราะว่าคือคะแนนแบบว่าขึ้นลงกันแบบว่าจี๊ดจี๊ดแบบว่าไม่มีอะไรแบบค่อยๆนะแบบเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก
ใช่เพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดก็คือมาจากคุณผู้ชมทั้งหมดนั่นเองทั้งประเทศไทย
ถูกต้อง ถูกต้องที่สุดครับ
ชอบชื่นชอบใครก็รีบโหวตเพราะ สามสิบ คะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เป็นของกรรมการ
ครับผม
แต่เขาบอกว่ากรรมการอ่ะ มีผลมากๆต่อการโหวตของคนนะ
ครับ
ถ้ากรรมการแบบจี๊ดคนไหนชอบคนไหนแบบมันมีส่วนที่ทำให้เราเฮ้ยเออเขากรรมการพูดถูกเอาโหวตไปแต่
ชอบคนไหน แล้วก็เชื่อทางเขาแต่เนี่ยผมเสียดายลูกปลาไง
ใช
คือลูกป่ลานี่กรรมการเชียร์มากๆคือทุกคนร้องเพลงพอแบบลูกปลาร้องเพลงเสร็จเขายืนมาตบมือแบบนี้แล้วพอน้องปลาตกรอบเท้าคางเซ็งแบบว่าเฟล
อ่าฮะ
คือทำไมแบบเออไม่โหวตให้น้องกันบ้างสีแดงแบบคนที่ร้องดีๆในวงการของเราจะได้แบบมีเยอะๆนะเออ
ปวดใจเลย เจิดจรัสเนาะใช่แล้วเพชรสีน้ำเงินอย่างเพชรจะได้เออพักผ่อนอยู่บ้าน
อะไรครับ <laughs> ไม่
บ้าง
ไม่ใช่สีน้ำเงินเราก็มาทำพิธีกรเล่นละครอะไรอย่างงี้
เออ แหม่โยนตัวเองสุดๆอ่ะ
เออ <laughs> สีแดงก็ร้องเพลงไปสีน้ำเงินก็ทำได้หมดเดินบนเดินแบบถ่ายแบบนะ
อ่ะ แหม
อ่า
่ จ้า โอเคสำหรับช่วงหน้าเนี่ยได้รู้กันแล้วค่ะว่าทีมเราจะไปดูทีมสีแดงก่อนถูกไหมอ่าได้รู้กันว่าสำหรับสัปดาห์นี้
สีแดงก่อนครับ
My Idol by เค ซี บี ของเขาใครจะเป็นใครจะร้องเพลงอะไรอาจจะแวบๆให้เรามาได้ยินนิดนึงก็ได้
ครับผม
อ่าติดตามให้ดีแล้วกันนะคะกับรายการ KPN Live สดแซ่บ
สดแสบซีดติดขอบจอครับ
ติดกับจอค่ะ